เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมากับเลนส์ Pentax นะครับ เป็นเขี้ยวแล้วนะ เป็น K นะครับผม PK ตัวเลนส์นี่ทุกอย่างโอเคหมดเลย สวยหมดเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่รอยกระแทกกระเทาะอะไร นะครับ ลองดูเลนส์สิ นี่นะครับ เลนส์สวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กับกล้อง K1000 ให้ดู ตอนนี้ดูสภาพทั่วไปก่อนนะครับ โอเคครับ ดูกันก่อนนะครับ เผื่อว่าใคร สามารถมองเห็นรอยอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ดู รอบๆเป็นไงบ้าง โอเค ทดสอบ กันนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่า เลนส์สวยนะครับ ชัดนะครับผม ถ้าจะเจอเม็ดก็คือมาจากปริซึมของตัวกล้องนะครับ แต่ตัวเลนส์ดีครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปอีกคลิปหนึ่งกับเลนส์ Pentax นะครับผม เป็น K-mount สวยเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ด้านนอกนะ ไม่มีตำหนิเลย ด้านในก็ใสแจ๋วเลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ